คือบัญชีคุณพิธาตอนนี้เขายื่นกรณีพ้นจากตำแหน่งมากรณียุบสภานะครับ แล้วก็เขาขอขยายเวลามา สามสิบ วัน แล้วก็เขายื่นภายในเวลาที่ขอ ส่วนในการตรวจตรวจสอบเนี่ยก็อยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบนะครับ เราก็จะทำการ เปรียบเทียบกับบัญชีกรณีที่เข้ามาด้วยนะครับ จะดูรายการทรัพย์สินหนี้สินทุกรายการ ว่ามีความเคลื่อนไหวในลักษณะผิดปกติหรือไม่นะครับ หรือว่ามันมีเหตุที่เราต้อง ดูว่ามันมีความถูกต้องคลาดเคลื่อนอะไรไหม ถ้ามันมีประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องดำเนินการตรวจสอบยืนยัน อาจจะเป็นทรัพย์สินบางรายการหรือทั้งหมด อันนี้อยู่ที่กระบวนการตรวจสอบของเราอีกที
หลายอ่าหลายคนอ่ายัง มีข้อสงสัยเรื่องกรณีหุ้นไอทีวีของคุณพิธาค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าแม้ในเอกสารที่ตอนพ้นจากตำแหน่งเนี่ยมีการเขียนกำกับมาว่าเป็นผู้จัดการมรดกอะค่ะ อันนี้เนี่ยมีหนังสือเอกสารที่ที่คุณพิธายื่นมาแต่ว่า ไม่ได้มีการเปิดเผยให้ดูตรงนี้
ครับ ตรงนี้เนี่ยเรามีเอกสารที่เขายื่นมาประกอบบัญชีเพิ่มเติม ตอนนี้ถ้าสื่อมวลชนต้องการอยากอยากดูเนี่ย ก็สามารถยื่นยื่นยื่นหนังสือมาได้นะครับ ถึงท่านผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบทรัพย์สินภาคการเมือง นะครับ เราก็จะอนุมัติให้ทางสื่อมวลชนเข้าไปตรวจดูได้นะครับ แต่ไม่สามารถที่จะถ่ายถ่ายสำเนาได้นะครับ สามารถตรวจดูได้ การที่จะเข้ามาขอตรวจดูเนี่ยก็ต้องกำหนดระยะเวลานิดนึงนะครับ ว่า จะต้องการที่จะเข้ามาดูในวันไหนเราได้เตรียมพร้อมอำนวยความสะดวกให้สื่อมวลชน มันก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่ ให้ทางประชาชนและก็สื่อมวลชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบ ทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่ง กฎหมายมาตราหนึ่งร้อยหกเราเปิดกว้างอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเข้าดูได้ได้ทุกทุกวันนะครับ แต่ขอให้ประสานแล้วก็ทำหนังสือเข้ามา
ตัวเอกสารนั้นเป็นเอกสารอะไรคะเป็นคำสั่งศาลหรือว่าเป็น
เท่าที่เห็นเป็นคำสั่งศาล นะครับ เป็นคำสั่งศาล
เป็นคำสั่งคำสั่งศาลว่าให้เป็นผู้จัดการมรดกทั้งหมดของคุณพ่อหรือว่า เฉพาะรายการเดียว
รายการเนี่ยผมจำไม่ได้นะ แต่แต่มี มีทรัพย์สินที่เขายื่นมาที่เขาเขียนว่าเป็นผู้จัดการมรดกก็คือหุ้นไอทีวี นะครับ
อันนี้เอกสารเอ่อเรื่องของการตรวจสอบว่ามันจะมีความผิดปกติในบัญชีหรือเปล่าคะมันมันใช้เวลานานแค่ไหนแล้วก็ เอ่อสามารถที่จะแบบว่าสรุปแล้วมันจะเอ่อมีหรือไม่มีได้ประมาณกี่วัน
คงไม่นานนะครับ เพราะว่าเราเริ่มดำเนินการมาพอสมควรแล้ว นะครับ ซึ่งมันมี มันมีมาอยู่ในบัญชีอยู่แล้ว เพียงแต่มันมีเอกสารบางส่วนที่ยังไม่ครบถ้วน ตอนนี้เราได้ ขอไปที่ทางคุณพิธา ซึ่งคุณพิธาได้ขอขยายเวลามาก็จะครบ สามสิบ วันที่ขอมาประมาณที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ ซึ่งเดี๋ยวเขาคงคงยื่นเข้ามา พอยื่นเข้ามาเดี๋ยวเราจะตรวจตรวจดูทั้งหมดอีกทีนึงอย่างละเอียด
อะอะไรคะที่ที่ขอ
เราก็ขอเอกสารเอกสารเกี่ยวกับที่เขาอ้างว่าเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยครับ
อื
อืมท่านครับเอ่อกรณี
อาจจะเป็นรายการทรัพย์สินที่เขายื่นต่อศาลอะไรอย่างนี้
อ๋อหมายถึงว่าตัวนี้มันที่ยื่นมาคือยังไม่ชัดเจนเหรอคะถึงจึงต้องขอเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
คือมันมีเฉพาะคำสั่งศาลมา
อืม
คำสั่งศาลมาแต่เราอยากดูรายละเอียดว่ามันมีรายการทรัพย์สินอะไรบ้าง นะครับ
ท่าน
ส่วนรายละเอียดจะอยู่ในในการตรวจสอบแล้วกันนะครับ
อืมยี่สิบสามนี้จะครบกำหนด
ครับที่เขาขอขยายมานะครับ
ท่านครับเอ่อกรณีเรื่องของการขายที่ดินที่ปราณบุรี มีรายงานข่าวว่าคุณพิธาขายที่ดินไปแล้วแต่เท่าที่อยู่ในเอกสารปปชเนี่ยมีบอกว่าขายแล้วแต่ไม่ได้ระบุว่าขายได้เงินเท่าไหร่ ตรงนี้นี่จะต้องไปขอรายละเอียดคุณพิธามาหรือเปล่าครับ
เอกสาร
ขายที่ดิน
ขายที่ดินปราณบุรีเท่าที่ที่ดูบัญชีโดยยื่นพ้นเขายังมีอยู่นะ
ใช่
ใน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 บัญชีที่ยื่นที่สื่อมวลชนเปิดดูที่มีไหม
มี
มีอยู่มีอยู่มี
มีนะ
แต่ว่ามันมีคำว่า
แต่หลังจาก แก พ้นจากตำแหน่งแล้วแกขายหรือเปล่าไม่รู้ นะครับอันนี้เราต้องเป็นเป็นข่าวได้
ในเอกสารเพิ่มเติมเมื่อสักครู่มี
ครับ
ไอตัวสลักหลังของกรมที่ดินนะคะมีการเขียนว่าขายแล้วก็ให้กับคุณที่ชื่อดัน
ครับ
อ่า
นายนะคะ
ครับ
แต่เขายื่นมา
ยื่นมา
มันมันขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้ลง
ยังไม่เห็นรายละเอียด
วงเงินค่ะ
ยังไม่เห็นรายละเอียดครับ
อ๋อไม่ไม่ระบุวงเงิน
ใช่
ใช่ครับ
บัญชี
ที่ดินปราณบุรีค่ะ
กรณีพ้นน่ะเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
สลักหลังมาเป็นขายค่ะสลักหลังไอ้แผ่นแผ่นที่ดินนะคะ
อ๋อ อ๋อ
เอกเขาเรียกอะไรนะ โฉนดค่ะสลักหลังมาเป็น
ครับ
ขายให้กับคุณดนัย
อ๋องั้นเดี๋ยวในส่วนนี้ตามที่ข้อสังเกตของท่านสื่อมวลชนเดี๋ยวผมก็จะเอารายละเอียดไปไปตรวจสอบให้ นะครับว่า ว่ากรณีที่เขายื่นมามันมีมันมียื่นมาเป็นในส่วนของทรัพย์สินเขาหรือไม่หรือว่ามีความคลาดเคลื่อนอะไรนะครับเดี๋ยวดูให้ตรงนี้นะครับ ครับ
เออทรัพย์สินคนอื่นมีใครสงสัยไหมคะ
ส่วนกรณีเข้าเนี่ยนะครับสส ซึ่งเพิ่งเปิดสภาไปนี่นะครับก็ เอ่อเขาปฏิญาณตนไปเมื่อวันที่สี่ นะครับเอ่อก็จะเริ่มนับหนึ่ง หกสิบวันในวันที่ห้า เอ่อซึ่งก็จะครบระยะเวลาการยื่นตามที่กฎหมายกำหนดหกสิบวันก็วันที่สองกรกฎาคม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทางผู้มีหน้าที่ยื่นก็ยังมี มีสิทธิ์ในการขอขยายเวลาอีกภายใน แต่ต้องยื่นขอมาภายในระยะเวลาหกสิบวันตามที่ที่จะขยายออกไปนะครับ ก็ขออนุญาตใช้ช่องทางสื่อมวลชนประชาสัมพันธ์ไปยังผู้มีหน้าที่ยื่น บัญชีนะครับในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็อยากให้ท่านได้ตระหนักแล้วก็ถือเป็นหน้าที่ของท่านนะครับในการที่จะ ยื่นบัญชีรายการรายการทรัพย์สินและหนี้สินตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ แล้วก็เราก็จะมีกระบวนการในการตรวจสอบเปิดเผยตามที่กฎหมายกำหนดเหมือนกัน เพื่อเป็นช่องทางให้ประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนเนี่ย ร่วมร่วมกันในการตรวจสอบ ว่าทรัพย์สินที่ท่านยื่นมาเนี่ยมีความถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับก็ขอฝากนะครับอยากอยากให้ถือเป็นหน้าที่โดยเคร่งครัดเลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ดีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ